พ่อกรรชัยไม่ยอมแพ้บอสโจงานนี้ทุ่มสุดตัวนะครับ ทุ่มสุดตัว เนื่องจากว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของพ่อกรรชัยที่จะออกเพลงออกซิงเกิลของตัวเอง ผาชนะใดใจดำ <laughs> โอ้โห ทุ่มสุดตัวเลยครับ ทุ่มทุกอย่างเพื่อที่จะให้งานออกมาดีที่สุด ถ่ายทำเอง หมายถึงจ้างทีมถ่ายทำเองจ้างทุกอย่างเองหมดลงทุนเองหมด สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ให้ดารานักแสดงมา ตามที่พ่อกรรชัยต้องการเลยนะ นี่บอสโจให้ให้แบบให้พี่ชายคนหนึ่งสุดๆ นี่แหละครับ วงการหมอรำที่เรายังไม่เคยเจอที่มันมีอะไรที่ลึกซึ้งน่ารักแบบนี้ แล้วก็งานนี้พ่อกรรชัยแบบทุ่มแบบเต็มร้อยเต็มร้อย เพราะว่าพ่อกรรชัยเนี่ยอยากจะมีซิงเกิลของตัวเอง แล้วก็พูดกับลูกสาวน้องอิงเพชรบ้านแพงว่าถ้าติดหนึ่งมาแรงจะให้ทองหนึ่งบาทนะ ลูกสาวคอมเมนต์ว่าจะเอาสร้อยข้อมือเนาะ แล้วก็ถ้าติดสองหรือสามมาแรงจะให้ทองห้าสิบตังค์ เป็นอะไรที่ท้าทายพลังเงียบของสาวน้อยเพชรบ้านแพงน่าดูเลย <laughs> ใครคิดว่าหนึ่งติดหนึ่งมาแรงเม้นมาดูหน่อยหน่อยดิเม้นมาดูหน่อยว่าติดไหมนะครับสำหรับลุงแล้วคิดว่าน่าจะมาแรงแน่แต่หนึ่งหรือไม่ไม่รู้อยู่ที่พลังเงียบ เอฟ ซี แล้วพลังของอีลา หรือพลังลูกสาวเราว่าจะดันช่วยมากขนาดไหน ลุงมีความเชื่อว่ามีมีพลังเงียบที่จะดันเยอะมาก เพราะว่าพ่อกรรชัยยืนหนึ่งให้ลูกสาวก็คือไลฟ์สดพลังเงียบเนี่ยหาเงินให้เยอะแยะมากมายเลย มีพลังเงียบหนุนหลังมากมายที่พ่อกรรชัยรักลูกสาวมาก แล้วก็ไลฟ์สดนี่สะสมเงินให้ลูกนะสองสามไลฟ์ที่ผ่านมาหมายถึงสองสามครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ยอดเกือบเกือบล้านแล้วนะ ถ้าครั้งนี้ได้อีกสามแสนนี่ยอดเป็นล้านเลยนะพ่อกรรชัยให้ลูกสาวน้อยแล้วทำไมพลังเงียบถึงจะไม่รักพ่อกรรชัยเนาะไม่ไม่ดันนะลุงว่าดันแน่นอน มาแรงอะหนึ่งถึงสามอะมาแน่ๆตำแหน่งไหนแค่นั้นนะเฉพาะลุงเองก็อย่างน้อยต้องไลค์ต้องต้องแชร์ต้องดูต้องอะไรละใครคิดว่าจะช่วยพ่อกรรชัยช่วยลูกสาวให้ได้ทอง เม้นมาหน่อยดิ <laughs> มันเป็นอะไรที่สุดยอดความรักที่ลูกสาวมีต่อพ่อกรรชัย แล้วความรักที่พ่อกรรชัยมีต่อลูกสาวนี่ทำให้เพลงผาชนะใดใจดำงานเนี้ยปังแน่นอนนะปังแน่นอน แล้วก็พ่อกรรชัยไม่ยอมด้วยงานนี้ไม่ยอมบอสโจเด็ดขาดบอสโจเอาเพลง แดงจิตรกรมาร้อง อะไรสองเมานะ <laughs> รักน้องได้สองเมา ใช่ไหมรักน้องสองเมาใช่ไหม ก็เอามาร้องยังหนึ่งมาแรงได้แล้วพ่อกรรชัยซึ่งลูกสาวรักมากคนหนึ่งนะก่อนขึ้นเวทีทุกครั้งกอด กอดเลยนะเป็นผู้ชายที่ ลูกสาว กอด ทุกครั้งก่อนขึ้นเวทีนะเป็นผู้ชายคนเดียวเลยนะที่มองเห็น พ่อโจน้องก็ไม่ค่อยกอดนะพ่อโจน้องก็แค่ไหว้ขอพรนะคนอื่นๆก็ไหว้ขอพร พ่อกรรชัยเป็นลูกสาวคนเดียวที่ เป็นผู้ชายคนเดียวที่ลูกสาวกอดแบบ จริงใจเคารพ ดังนั้นเพลงนี้คงจะ สุดยอดแล้วก็พ่อกรรชัยทุ่มสุดตัวเพื่อที่จะ ให้งานออกมาดีด้วยนะนางเอกน้ำไม่อาบเลย <laughs> อันนี้ไม่ได้บูลลี่เนาะเขาเขาพูดกันเราก็พูดตามว่างั้นเถอะนางเอกน้ำไม่อาบกับพระเอกฮอตดี้ ก็มาร่วมแสดงด้วย พ่อเอกแม่หน่อยอะไรแบบนี้โอ้โห ทุกคนไปดู เอ็ม วี ก็สนุกแล้ว เอ็ม วี ก็สนุกแล้วส่วนเนื้อเพลงเป็นยังไงยังไม่ได้ฟังเหมือนกัน เอ่อ เอ็ม วี ออกมายังไงไม่ได้ฟังยังไม่รู้นะครับแต่คาดเดาได้ว่าสนุกแน่เพราะว่า คนกำกับ เอ็ม วี ตอนนี้เป็นครูหมอนอิงกับใครนะ เพียวเหรอ เพียวโปรดักชั่น นะเป็นคนกำกับเป็นคนถ่าย เอ็ม วี ก็น่าจะมีอะไรที่ แปลกใหม่สำหรับ เพลงผาชนะใดใจดำนะครับ พ่อกรรชัยไม่ยอมอยู่แล้วกันเนี่ยสู้กันแบบสุดฤทธิ์อะ สู้กันสุดฤทธิ์ พ่อกรรชัยถึงก็เปิดเผยว่า ถ้าไม่มีวงสาวน้อย ไม่มีน้องอิงมาส่งเสริมเติมแต่งในเรื่องการถ่าย YouTube นะ คงจะไม่มีรายได้เยอะขนาดนี้คงจะไม่มี เลขในบัญชีเจ็ดหลักในชีวิตเกิดมาแล้วชีวิตหมอลำนะ ไม่ใช่พระเอกนะ มีเงินเจ็ดหลักในบัญชีนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะแสดงว่า ต้องขยันทำงานนะ YouTube ลุงเข้าไปดูแล้วโอ้โหวันหนึ่งสิบห้าคลิปยี่สิบคลิปคลิปละ สองหมื่น วิวเอา คลิปละ สองหมื่น สิบคลิปก็ สองแสน ยี่สิบคลิปก็ สี่แสน สี่แสนวิวขำๆวันหนึ่ง สามสี่พัน สามพันนะ วันละ สามพัน สิบวันก็ สามหมื่น เดือนละแสนเอาไว้ข้างหลัง นี่แหละพ่อกรรชัยถึงได้ทุ่มสุดฤทธิ์เพราะว่า จะทำ จะทำเพลงผาชนะใดใจดำให้ออกมาดีออกมาแบบสุดยอดแล้วก็มีลูกสาวร่วมแสดงมีพ่อเอกมี แม่น้อยมีหลายๆคนเข้ามาร่วมแสดงในเพลงนี้พ่อกรรชัยก็แค่ซิงค์นะครับไปอัดมาแล้ว รอลุ้นว่าลูกสาวจะได้ทอง ห้าสิบตังค์หรือหนึ่งบาทใครอยากให้หนึ่งบาทเม้นมา <laughs> ดันแชร์ แชร์คนละสองแชร์สามแชร์ ก็ขี้แตกขี้แตนแล้วยอดวิวอะดูคนละห้ารอบ นะก็ยอดวิวก็วิ่งพุ่งกระฉูดติดแน่มาแรงแต่ระดับใดไม่รู้ต้องพิสูจน์เอา <laughs> มันเป็นความสุขของ ของ เอฟ ซี ด้วยที่ได้ดู อะไรที่มันสนุกสนานเป็นความสุขของ เอฟ ซี ด้วยที่ ได้ แค่ดู YouTube ก็สามารถ ซื้อทองให้ลูกสาวได้แล้วดู YouTube นะ YouTube แค่ดูนะช่วยกันดูช่วยกันแชร์ช่วยกัน แบ่งปันในโลกออนไลน์ไม่เสียตังค์เราไม่ได้เสียอยู่แล้วแต่ลูกสาวได้ถ้าอยากให้ลูกสาวได้ก็ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์ นะครับช่อง สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดในเพลงชนะผาชนะใดใจดำเนาะให้ทุบสถิติไปเลยให้ พ่อโจหน้าม้านไปเลย <laughs> ติดหนึ่งมาแรงเร็วกว่าพ่อโจอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ <laughs> ขำกิ้งนะเพลงพ่อกรรชัยร้องแล้วติดหนึ่งมาแรงเร็วกว่าพ่อโจ <laughs> เขาเรียกสร้างสถิติใหม่ให้กับพ่อกรรชัยให้กับลูกสาวที่เป็นคนที่ลูกสาวรัก ลุงก็ต้องพูดจากใจเราก็ส่วนใหญ่ เอฟ ซี ร้อยละ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยจะดูช่องพ่อกรรชัยดูช่องเสี่ยนนท์ นะครับ เป็นหลักเป็นหลักนะใครดูเป็นหลักเม้นมาหน่อยลุงก็อยากรู้ <laughs> ช่องลุงก็อาจนานๆดูทีแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับดูเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นนะสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของน้องและมาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่นี่ครับดูบรรยากาศ อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอธรรมกาจังหวัดกาญบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องอิงนะครับมีส่วนลดให้นะ ฝากไว้ ผาชนะใดใจดำ ลบสถิติให้หมดเลย <laughs> คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>